ไปเลยฮะภาพนี้โอ้โหสวยงามจริง ใส่บาตรเสร็จแล้วหลบฝนในศาลาก่อนนะครับระวังเป็นหวัดนะครับ โอ้เช้านี้ที่ขอนแก่นนะฮะ หลังจากอยู่หนองบัวลำพูมาหลายวันวันนี้เข้าเขตขอนแก่นแล้ว ฮะถิ่นหมอแคนแดนดอกคูณนะฮะขอนแก่น มาแล้ว ส้มตำไก่ย่างนี่ที่นี่เลื่องลือมากนะฮะเดี๋ยวจะไปหาชิมซะหน่อย ไม่รู้ว่าจะอร่อยสมชื่อหรือไม่
ระว่างกระเป๋าสตางค์อยู่หลวงตาเลยครับเด้อ กระเป๋าสตางค์อยู่ด้านหน้าเลยครับเอาไว้ด้านหลังก่อนนะครับเด้อเวียนเวียน
แหมแล้วนี่ตอนนี้ประชาชนยังเดินทางเข้ามานะฮะ ยังไม่จบนะนี่ยังเดินทางเข้ามาใส่บาตรโอ้โหคุณแม่ ใส่บาตรยังแม่แม่ใส่บาตรยัง ใส่
เลยแม่
ยังเหรอยังค่อยๆเดินแม่เดิน ค่อยๆเดินไปเดี๋ยวชนยายอ้าวโอ้โหนี่ฮะคุณยายเดินหลังค่อมไปนี่ แม่ค่อยๆเดินนะแม่เดินนำไปหน่อยแม่เดินนำไปหน่อย พี่พาไปหน่อยชนพระแล้วชนพระแล้วเดี๋ยวแม่
ยายเข้าไปทางนู้น
อันนี้เนี่ยเข้านี่แหละอันนี้มนต์เข้านี่เลย พี่นิมนต์
ยายเขามองไม่เห็นเก้าอี้
แม่เข้าในหน่อยเหยียบให้ยายเขาหน่อยมา นี่ยายมั้งนี่ เหยียบให้หน่อยนั่น เบียดให้ยายเขาหน่อย เดินไม่ได้ตาก็ไม่ดีเดินไม่ค่อยดีแล้ว โอ้โห อันนี้แฟนคลับให้มาไว้ใส่ไลฟ์สดอย่างเดียวเลยหมวกใบนี้ปีกบานประมาณครึ่งเมตรกว่า ใหญ่คุมหมดเลย ขนาดตัวใหญ่ๆยังคุมมิดนะฮะ หมวกนี้ได้มาจากพญาเมงรายฮะจังหวัดเชียงรายนะฮะโดยคุณหนอนะครับ หรือว่าคุณพี่หนอ สาวสวยฮะแม่เลี้ยงแห่งเมืองพญาเมงรายเนี่ยให้มานะฮะหมวกปีกเบิ่มเทิ่มเลย ยาวประมาณ80 เซน หลายคนก็จะเห็นผมใส่หมวกใบนี้ไลฟ์สดนะฮะอยู่บ่อยๆวันนี้ก็ปกติแล้วใส่ออกตากแดดวันนี้ใส่หลบฝน
กระเป๋าไว้ด้านหน้านะครับเอาเก็บไว้ด้านหลังก่อนนะครับนะ อาจจะโยนจีวรหลวงตาท่านได้นะครับ ถ้ามีกระเป๋าสตางค์มีปัจจัยอยู่ในตะกร้าอยู่ในถังนะครับ
บ้านหนองแต้บ้านบ่อกุดเชียงมีบ้านหนองอ้ออะไรอ่านไม่ทัน สวัสดีทุกท่านฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิวนะฮะ
นี่เต็มเลย ข้างหลังครับ พี่ก่อนพี่ก่อน
อาจารย์กายนะฮะ
กระเป๋า
ก็ยืนส่องสปอตไลท์กันเหมือนเดิมนะฮะ
สะพายถือของไว้ อยู่ตรงตาได้เลยครับเด้อกระเป๋าสะพาย
และนี่จะเห็น สายฝนนะฮะที่ตกลงมาผ่านสปอตไลท์ที่อาจารย์กายเนี่ยท่านส่องนะครับ จะเห็นว่าเม็ดนี่หนาเม็ดมากๆนะฮะ แล้ววันนี้นี่อิ่มบุญแล้วก็เปียกชุ่มฉ่ำกันแต่เช้าเลยนะฮะ ฟ้านี่มืดตึบเลยนะฮะตอนนี้ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะก็มาอำนวยความสะดวกกันแต่เช้ามืดอสม.เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็จิตอาสาลูกศิษย์ลูกหานี่ตื่นกันแต่มืดแต่ดึกนะฮะ ก็เป็นความเคยชินไปแล้วนะฮะนอนไวตื่นเช้า ผมนี่ก็ตื่นตี 3ทุกวันนะ ตี 3กว่าเนี่ยผมตื่นแล้ว มันเคยไปแล้ว โอ้โหนี่มีผ้าไตรถวายด้วยแต่เช้าเลยหนึ่งผืนโอ้เดี๋ยวนำไปถวายพระในวัดกันเหมือนเดิม นะก็ <coughs> บางคนเนี่ยเข้ามาถามผมว่าอ้าวหลวงตาบุญชื่นมาจากไหนและธุดงค์ไปไหน ท่าน เดินธุดงค์มาจากจังหวัดนครพนมตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนแก้ไขนะฮะ 25 มกราคม 2564 ที่ผ่านมานะฮะระยะเวลานี้3 เดือนกว่าแล้วนะฮะตอนนี้ 3 เดือนกับ 4 วัน แล้วสิ่งของต่างๆเนี่ยนะครับที่หลายท่านเนี่ยนำมาถวายตอนนี้เมื่อก่อนไม่รู้แต่ตอนนี้เนี่ยจัดตั้งโรงทานทั้งหมดนะฮะ รับประกันได้ว่าอิ่มบุญกันนะฮะทุกคนที่นำของมาถวายไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยนะฮะผลไม้รากไม้น้ำดื่มต่างๆเนี่ยเรามีการจัดระเบียบกัน นะครับ มีการกำหนดกันให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ย นำไปบริจาคตามจุดต่างๆนะครับ ส่วนผ้าไตรผ้าอาบน้ำฝนนะครับน้ำผึ้งแล้วก็เครื่องดื่ม พวก รังนกนะฮะหรือว่าซุปไก่สกัดเนี่ยนะฮะก็จะมี ลูกศิษย์ลูกหานะฮะคอยดูแลบริหารจัดการนำไปถวายพระนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีการวางระบบกันอย่างดีมากนะฮะเพื่อป้องกันการ สูญหายนะฮะ ก่อนหน้านี้ไม่รู้แต่วันนี้นี่ชัดเจนแน่นอนนะฮะ แล้ววันนี้เนี่ยทั่วไทยนิวเข้ามาดูนะฮะ ไม่มีการให้กระเด็นรั่วไหลไปไหนนะฮะนอกจากว่าหลุดลอดสายตาไปได้นี่ถือว่าโชคดี หลายคนก็ยังคลหากันว่าเอ๊ะสิ่งของต่างๆไปไหนไม่ต้องห่วงฮะลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะช่วยกันดูตลอดนะฮะไม่มีการนำสิ่งของไปไหนทั้งนั้น ตั้งโรงทานทั้งหมดนะฮะแหมแล้วนี่หนาเม็ดลงทุกทีเลยโอ้โห แหม ต้องบอกว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยตากฝนใส่บาตร นะครับ
ใกล้แล้วไหมไปดูองค์แรกข้างในเต็มไหม
ตากฝนใส่บาตรกันฮะเปียกก็ต้องเปียกกันวันนี้นี่ฮะสังเกตจีวรนี่เปียกกันแล้วนะฮะ หลายคนบอกว่าอ้าวฝนตกอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นก็ยังไม่เดินธุดงค์ท่านเดินธุดงค์ตลอดนะฮะไม่ว่าจะฝนจะตกแดดจะออกเดี๋ยวนะฮะภายหลังจากฉันเช้าเสร็จนะฮะท่านก็จะ เก็บเครื่องอัฐบริขารนะครับเสร็จแล้วก็จะออกจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะฮะ มานี่ฮะจอดคันเดียวโดดเดี่ยวเลยนะฮะอยู่หน้าป่าช้านะฮะรถยนต์กระบะสีเหลืองก็เป็นรถที่ใช้บรรทุกเครื่องดื่มน้ำดื่มแล้วก็เก็บของต่างๆนะฮะตามหลังหลวงตาบุญชื่น <laughs> จอดกันอยู่บริเวณป่าช้าเลย นี่ฮะตกหนาเม็ดโอ้โหตอนแรกตกปล่อยๆตอนนี้ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงดี <laughs> อ่ะถ้าเปรียบเทียบนะฮะตอนแรกเนี่ยระดับ1ตอนนี้เนี่ยฝนตกระดับ3กันแล้วนะฮะ ผมนี่ถุงเท้านี่เปียกหมดแล้ว ถอดหมวกครับแม่ถอดหมวกด้วยจ้าถอดหมวกด้วยสาธุอ้าวนั่นแหละครับ สาธุครับ
เป็นไงพี่ นอนหลับฝันดี
นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ดีจัง ฝนตกทั้งคืนเลย ไปตักไปซักเสื้อผ้าไว้ตากไว้ฝนตกอีกโอ้ ไม่รู้ที่นี่มี เครื่องอบไหม
จะที่ตลาดเนี่ยแหละ
ตลาดอ่ะ มาตกนี่ ขณะนี้ตกระดับ3แล้วนะฮะ ตอนแรกตกระดับ 1
พนมมือนะครับหลวงตามาแล้วครับปิดโทรศัพท์มือถือห้ามถ่ายภาพนะครับ ห้ามถ่ายภาพทุกชนิด ตั้งสมาธิไว้ครับ ท่านเข้าศาลาแล้วครับ ใครกราบได้ก็กราบนะครับถ้ากราบไม่ได้ก็ไหว้เฉย